ส้มตำบ้านนาแซ่บนัวมาแล้วจ้า มาเริ่มตำแซ่บกันเลยจ้า ใส่พริกตามชอบเลยจ้า ชอบเผ็ดไม่เผ็ดใส่ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ โคกนี้ส้มตำบ้านนาจะใส่กระเทียมนะคะ ผงนัวไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใช้น้ำเชื่อมก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำตาลปี๊บตลอดนะคะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกสามช้อนค่ะ ส้มตำบ้านนาก็ไม่ใส่น้ำปลาเหมือนเดิมค่ะ จะเน้นน้ำปลาร้านะคะ มะเขือเทศค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ ส้มตำบ้านนาใช้มะนาวหนึ่งลูกสำหรับหนึ่งจานค่ะ ตามด้วยเส้นมะละกอหน่อไม้ต้มแล้วก็ถั่วงอกเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ปลูกต้นไม้ไปด้วยทำอาหารควบคู่กันไปด้วยนะคะ คลายเครียดค่ะ ปลูกต้นไม้เหนื่อยแล้วก็มากินค่ะ ส้มตำบ้านนาก็ใส่แครอทเพิ่มสีสันให้กับส้มตำถั่วฝักยาวแล้วก็หอยเชอรี่เลยค่ะ อันนี้หอยธรรมชาตินะคะ ตามด้วยสะไบนางหรือว่าผ้าขี้ริ้วเลยค่ะ ขนมจีนไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่หมูยอกับหอยดองลงไปด้วยค่ะ ใส่ใบยี่หร่าเพิ่มความหอมให้กับตำป่าสะไบนางค่ะ ตำป่าผ้าขี้ริ้วสุดแซ่บของส้มตำบ้านนาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เอามาไก่ย่างข้าวเหนียว เตรียมพร้อมแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามาจ้า มากินตำส้มนำกันเด้อ ส้มตำตำป่าผ้าขี้ริ้วของส้มตำบ้านนาเป็นตาแซ่บไหมคะ ไปตำกินทำคลิปเนี่ย โอ้ย เป็นตาแซ่บคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เสียงผ้าขี้ริ้วกรุบกรุบกรอบกรอบเนาะ ส้มตำบ้านนาก็ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ หิวแล้ว มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันได้จ้า คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ส้มตำบ้านนานะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของส้มตำบ้านนาค่ะ คลิปนี้ส้มตำบ้านนาสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า